สวัสดีครับ วันนี้มาปักเบ็ดกับพ่อนะครับ ในสวนปาล์มนะครับ สวนปาล์มของคนข้างๆบ้านนะครับ นาข้างๆบ้าน ใช้เป็นเหยื่อลูกเขียดนะครับ นี่นะครับ เบ็ด17หลังนะครับ พ่อกำลังใส่เหยื่ออยู่ หมายก็จะเป็นร่องสวนปาล์มแบบนี้นะครับ น้ำเพิ่งท่วมไปนะครับ แล้วก็เพิ่งแห้งไป น่าจะมีตัวหลงเหลือมีค้างอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนปักเบ็ดกันนะครับ ครับก็ไปเดี๋ยวจะไปปักกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึง นี่นะครับก็จะเป็นหมาย ร่อง ปลาแบบนี้นะครับ ร่องนี้ น้ำเหลือน้อยจังครับ แต่ก็ลองปักไว้ สักหนึ่งหลังครับผม เอากันตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูอันถัดไปกันครับผม นะครับ อีกหลังหนึ่งนะครับ อันนี้น้ำ จะเยอะหน่อยนะครับ ปักให้เหยื่อเขา ดีดน้ำแบบนี้ได้นะครับผม นี่นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค นี่นะครับเหยื่อ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับ โอ้ จมนะครับจมจมจม ดินยังไม่แน่นนะครับ อีกหนึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาชมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง หลังสุดท้ายนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ กับการปักเบ็ดปลาช่อนด้วยเหยื่อลูกเขียดนะครับ เดี๋ยวมารอรับชมกันอีกทีนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ มาครับ มาดู เบ็ดกันนะครับ
โอ้โห
หลังแรกนะครับ หลังแรกโดนกินเหยื่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อจะใส่เหยื่อใหม่ ผมไปหาลูกเขียดก่อนครับ ลูกเขียดไม่มีแล้วนะครับ ลูกเขียดหมดตอนนี้ เนาะ มาดูนะครับผม นี่มีตัวนะครับ มีตัว โอ้นั่นมีปล่อยควางนั่นตัวมาพอแต่เดียว มีตัวนะครับ เหวี่ยงเหละก่อนว่าติดลึกมา มีตัวนะครับ โอ้ย ใส่ตัวแรกนะครับผม นี่ กินเหยื่อหมดเลยนะครับ กิน เหยื่อทุกหลังนะครับ แต่ตอนนี้ได้มาแค่ หนึ่งแต้ม อันนี้พ่อเกี่ยวเหยื่อใหม่ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ
เป็นหิ้งนะครับ
โดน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 นะครับ สายตึงอยู่นะครับ เดี๋ยวพ่อเป็นคนลงไปเอานะครับ แต้มที่สองครับผม โอ้ มาแล้วนะครับ นี่นะครับแต้มที่สอง นี่ อันนี้ก็เป็นหลังสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีตัวนะครับ หลังสุดท้าย ก็วันนี้ก็ได้สองแต้มนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สองแต้ม ไว้เดี๋ยวมาดูตอนเช้ากันอีกรอบนะครับผม ครับ สวัสดีเช้าวันใหม่กันนะครับ มาดูเบ็ดกับพ่อนะครับ หลังจากเมื่อคืน พอดีเมื่อคืนพ่อได้กรีดยางเสร็จแล้วก็มาดูอีกรอบนึง ได้ไปสองตัวนะครับ คราวนี้ก็มาดูใหม่อีกรอบตอนเช้านะครับผม ตาแรกไม่มีตัวนะครับ อันนี้สายตึงนะครับ อาจจะมีตัวก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้โห เจอไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ปลานะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นงูกินน้ำนะครับผม ไม่เอานะครับ ตัวนี้ไม่เอา <laughs> ไม่มีตัวนะครับ น้ำแห้งหมดแล้ว น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะครับ ดูไปแล้วประมาณ 10 หลัง ตามพ่อไปดูกันเรื่อยๆนะครับ เช้าๆว่าจะมีตัวให้เห็นกันไหม นี่นะครับ มีส่งสัญญาณมาแล้วนะครับ หนึ่งแต้มนะครับ พ่อลงไปเอาอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่ สรุปเช้านี้นะครับ ได้เพิ่มมาอีก1ตัว เดี๋ยวไปดูปลารวมที่บ้านกันนะครับ ว่าจะได้กี่ตัว สรุปยอดรวมกันนะครับ นะครับ ผลงานที่ได้จากการปักเบ็ดเหยื่อลูกเขียดกับพ่อนะครับ ได้มาทั้งหมด5แต้มนะครับ ใส่ก็พอใช้ได้ครับ พอเป็นปลาแดดเดียวได้อยู่นะครับผม นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ มาปักเบ็ดวิถีชาวบ้านกันนะครับผม สวัสดีครับ